โอ้โห เออ เท่ว่ะก็เท่เลย ชอบชอบ โอ้โห ยู สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Sky Roller นั่นเองนะครับผม เราก็จะมีโรลเลอร์สเก็ตอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้มีเลือกได้นะครับผม เราเอาตัวไหน ซึ่งเราก็ต้องเปิดต่อไปนะฮะ ตรงนี้มี character ก็เราเลือกได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเลเวลต่อไปเนี่ย พี่เล่นมาหนึ่งเลเวลแล้วนะฮะ ซึ่งเวลาเล่นนะครับ ไปอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้อง เอ้า เอ้า อะไร กำลังจะรีวิว เอ้า อ๋อ เราต้องขยับนะครับ โอ้ โหยากอยู่นะเนี่ย ไอ้ตัวแรกก็ง่ายอยู่หรอก ปึ๊บ โอเค ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดี เออ ไม่ยากนะเนี่ย ไม่ยาก เอ๊ะ ไม่อยากจะพูดอะ <laughs> เดี๋ยวเข้าต่อไปเดี๋ยวเจอ มาครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยากละ เริ่มยากละ โอ้ โอ้โห แหกขาให้ดีนะฮะ เออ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  เออ หุบให้ดี กุญแจครับผม อ่า ว้าว เฮ้ย ได้โรลเลอร์สเก็ตใหม่ โอ้ my god ขอบคุณมากเลย เฮ้ย มาแค่สามด่านเองนะครับ ไหนไหนดูสิ งอ โอ้โห เจ๋งว่ะ เฮ้ย เกมนี้ใช้ได้ เกมนี้ใช้ได้นะฮะ โอ้เพียงฉากแล้วนะครับผม ค่อยๆค่อยๆ เออ โอเค โอ้โห ได้อยู่นะเนี่ย มันก็เริ่มยาก โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ยาก โอ้ โอเคนะครับ ให้มีสติ ชวบอ่า เข้ามา เข้ามา แยก เข้า แยกนิดนึงชวบโอ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้โห รู้สึกว่าเราประมาทไปนะ โอเค คราวนี้เราต้องผ่าน โอ้โห ทางมันเล็กมากอะ โอเค พร้อมพร้อม ชวบชวบชวบโอเค ข้างหน้านะครับ ข้างหน้า เอาให้ดี เอาให้ดี ฟืบ เออ เลเวลห้าผ่านไป เอาละครับ เรามาเปิด character กัน ร้อยห้าสิบ อ่า เพชรนะครับ เอาเฮ้ย ไอ้นี่เป็นผู้ชายในเกมอายุร้อยปีใช่ไหม ใช่ใช่ ใครไม่ใช่กดไลค์เลย เฮ้ย ใช่จริง แหมนาย ค่าตัวสูงมั้ง หรือว่าถูก เขาก็เลยจ้างเยอะใช่ไหม นายอะ <laughs> character นายเนี่ย โอเค หมอครับ นายอายุยาสั้นนะ คราวนี้ โอเค ตอนนั้นก็อายุไม่ถึง เอ้ยหกสิบนี่ใช่ไหม จำได้ไหมทุกคน ประมาณอายุหกสิบก็ตายแล้ว เป็นมะเร็งตาย <laughs> เอาละครับทุกคน ตรงนี้ character นะครับ เราสามารถเปิดได้หกแบบนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เพชรใช่ไหม ตรงนี้ก็ เฮ้ย เป็นคนหรืออะไรตรงนี้ อันนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ โอ้อันนี้แบบตำนาน โอ้อะไรเนี่ย อีเวนต์เหรอ วี ไอ พี ก็มี โอ้โหเยอะมากเลยทุกคนเนี่ย โรลเลอร์สเก็ตเป็นร้อยอ่ะ โอ้โห โอเค แต่ตอนนี้ก็มากับเลเวลที่เก้านะครับผมเฮ้ย โอ้นี่ก็จะอ๋อเร่งความเร็ว แหม่สุดยอดชวบเออเอออย่างเท่อะ เดี๋ยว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 อ่ะเร็ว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 ชวบ อืมอ้าวเมื่อกี้ก็ไม่ได้เก็บอ่ะ โอ้โห มัวแต่สนุกอยู่นี่แหละมาครับมาโดดอีกแล้วเลเวลที่สิบเอ็ดนะครับชวับชวับใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมว่าเล่นถึงด่านไหนแล้วเอ้ยโว้ยเท่อะเมื่อกี้ โหลเท่มาก ตอนนี้นะครับ เออ โอ้โห เออเท่ว่ะก็เท่เลยชอบชอบเออเดี๋ยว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 ล่วงเดี๋ยวล่วงชวับชวับน่าจะมีแบบความเร็วเยอะๆนะเฮ้ยเมื่อกี้สะดุดใช่ไหม โอ้โห ยูว้าว โอ้โหเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วอ้าวทำไมไม่ได้อะมีปัญหาก็คือเราไม่สามารถเปิดโฆษณาได้จังหวะนี้โอ้โหเสียดายจัง มาครับเปิดคาแรคเตอร์ใหม่ เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย Slender Man ปะเนี่ย ทำไมหน้าไม่มีเอออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเปิดกันดีกว่าเปิดแบบตัวใหม่ๆบ้าง เอ้า เฮ้ย อ๋อมันไปชน แหมนิดเดียวก็ไม่ได้ครับ เออเอออ๋อ มาครับมาครับ โอ้ โอ้ย <laughs> มีการสะดุดสะดุด ชวบปึ๊บปึ๊บ อ่าง่ายอยู่ง่ายอยู่ เลเวลที่สิบสี่โอ้โหลงเขาลงเขาเร็วมากเร็วมากโอ้มีการเร่งความเร็วด้วย โอ้โหว้าวว้าวอยากโดดอะเวลาโดดนี่เท่มากเลยอะ โหลดเท่ เฮ้ยถือว่าชุดนี้ก็สวยดีนะเท่ดีอะ อือหือมานี่ครับ เอ้ยโอ้โห โอ้โห ว้าวมาครับเรามาเก็บกุญแจกันสามสอง โอ้โห ว้าวโหล่เท่ เอ้าทำไมช้าลงอะ เร็วกว่านี้หน่อยสิอ่ามาแล้วครับผมลงเขาลงเขาปุ๊บปุ๊บเออ มีเพื่อนๆคนไหนที่มีแนะนำเกมใหม่ๆก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับให้ไปเล่นเกมไหนพี่เล่นเกมนี้หน่อยนี้หน่อยก็บอกได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้นะครับ เรามาต่อสู้กัน เออเราจะมาดูกันว่า พี่หรือน้องๆเนี่ยใครได้เลเวลมากกว่าเลเวลสูงกว่านะครับผม เรียบร้อยโอเคนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกับเลเวลต่อไปนะครับผมแล้วก็คาแรคเตอร์ใหม่ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย